น้ำยาเบอร์ 1ของเรานะคะ เป็นน้ำยา ยืดดัด ใช้ได้ทั้งยืดและก็ดัดนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผมตั้งแต่แข็งแรง ปานกลาง อ่อนแอ ตัว P3 ของเรานะคะ สามารถใช้ผสมได้ตามสภาพ ของเส้นผมของลูกค้านะคะ แข็งแรง ปานกลาง อ่อนแอ ผสมตามสภาพผมของลูกค้า เคสนี้นะคะที่เรา ใส่น้ำยาที่เตรียมสระเพราะว่าลูกค้าใช้แชมพูปิดผมขาว สีน้ำตาลเข้มมาตลอด เราเลยต้องทำการล้าง สารตกค้างที่เคลือบอยู่บนเส้นผมของลูกค้าออกให้หมด เราถึงจะทำการยืดแล้วก็ดัดได้นะคะ พร้อม กับการเช็คความยืดหยุ่น ไปในขณะเดียวกัน ถ้าคลี่ได้ประมาณนี้แสดงว่าความยืดหยุ่น พร้อมที่จะทำการยืดดัดได้